กี่ตัวแล้วใจเย็นๆเอ้ยมันรีบเราจะบูบี้อาญาไปเฮ้ย
จะทำ อืม
เอาแล้วมาปล่อยเกินมันนะคะปาดหน้าเค้ก แล้วดูชื่อฝันร้าย mage carry คือแบบว่ามันมันตรงกับคอนเซปต์เราเลยอะแล้วผมจะเล่นแม็กล้วงด้วย ถ้าทำให้ mage กับ carry ของมันอะตัวใดตัวหนึ่งอะถึงกับขั้นต้องพิมพ์มาแบบขึ้นทั้งหมดอะผมให้พันหนึ่ง
Here we go.
จัดไปครับ
พองั้นนะเอามาหนักๆ let's go ผมเซตไอ้นี่ไว้ด้วย เซตแม็กไว้ด้วย โดนแน่
โอ้ยแล้วมีแต่ผู้สาวด้วย
เฮ้ย เออว่าเอาเลย
<laughs> Yeah, boy.
ล้วงสาว โอ้ยผมทำไม่ลงเลยอะ ล้มเลิกได้ไหมอะเอ้ย เอาโอ้โหเย้แล้ว
เฮ้ยโอ้
จบเลย อุตส่าห์จับคู่ได้ตึงๆชาแวบ
สาวๆผม อุ้ยเหมือนเดิม
เฮ้ย อ้าวก็ยังมีสาวอยู่ ไปเลยแบทแมนพร้อมหรือไม่
Let's go
เอ้ย เออว่ะผมอ่าทุกคนครับ ตอนนี้ผมลืมบอกไปว่าเราอยู่กับแบทแมนหรือว่า kaine เม็ดส้มนะครับ อันดับหนึ่งประเทศไทยเลยจริงๆเขาติดเม็ดส้มแก๊กด้วยนะเออแต่ว่าเล่นเล่นยังไงไม่รู้ ได้แบทแมนมาแล้วด้วย ได้แบทแมนมาด้วยเออดูว่าโคตรโหดเฮ้ย แย่แล้วไม่มี mage แล้วผมไป เฮ้ยเอาว่ามันยอมเปลี่ยน โอเค สุดยอดครับผม
เฮ้ยแล้วหืมหมุนติ้วติ้วเลย
อะไรหมุนติ้วๆ เน็ต
เน็ต
อุปสรรค มันคืออุปสรรคครับผม ผมแบบว่า ขอขอสักร้อยตัวอย่างเงี้ยได้ไหม
ร้อยตัวผมว่าเกมคนน่าจะน่าจะมาชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ ชั่วโมงหนึ่งโอ้ผมว่าไม่น่าจะแค่ชั่วโมงหนึ่งอาจจะเป็นสองชั่วโมง
ผมกลัวเขาได้กดยอมแพ้ก่อนนะดิ
เนี่ยเอ้ย แต่ว่าเราเน้น mage กับ carry นะแต่เดี๋ยวผมมี
ได้ครับ
ulti ปุ๊บผมวิ่งหา
ไป
carry ก่อนเลย คุณแบทแมน
เมดสามตัวด้วย
เจอตัวแก้ทางแบบนี้จะเล่นยังไงล่ะครับ
ไหวชิว
นี่เป็นไง โอ้โห แบทแมนเมส้มพูดมาขนาดนี้
เอลสูก็แค่ลูกอมของผม
<laughs> ขนขนม เกมนี้ผมจะออกของแบบว่าชนทีมีดับใช่ไหม
จัดไปครับ
ไม่ใช่แบบเมาไม่ขับนะ อันนี้คนละชน Let's go โอ้โหแต่ เอลสุมันโล่ตันนะครับ ไหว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 คีย์หลักของทารอนเขาพูดไหวไหวไว้ก่อนถ้าผมเจอใครเจอเด็กต้าด้วย
คือ
เฮ้ย ตัวไม่มีซีซีผมสู้ง่ายอยู่ ปึ้ม เอ้ยเอาแล้ว คุณแบทแมนทำการเวท
ขอตัดกำลังนิดนึง
อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันขึ้นมา มันขึ้นมา เอ้ย เดี๋ยวเจอกันไอหอยรอด ปึ๊บ ปั๊บ โอ้ย โอ้ย จะโดน เฮ้ย มันหมด มันหมด คุณแบทแมนมันหมด เอาสวย เอาแล้วไอหมอนี่มันจะรอดหรือไม่ ไม่น่ารอดหรอกเรา flicker ไปแล้ว จุบจับ จุบจับ
อืม
บึ้ม เรียบร้อยตามสูตรมืดไปแล้วตัวแรก
อืม
เอาว่ะเดี๋ยวรอผมมี ulti ก่อนเถอะไอ mage carry เจอฝันร้ายของจริงแน่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีดีแค่ชื่อนะครับ อุ้ย บึ้ม
อุ้ย
สวย เอ้ยอย่างน้อยก็ได้มายูอืมผมบรรจงฟาร์มไม่ถึงเลเวลสี่อยู่นะ เอาแล้วผมจะสี่แล้ว คุณแบทแมนว่ายังไงไอ้ carry มันลาก่อน ปิ้วปิ้วปิ้วเหลือให้ผมบ้างอะเหลือให้ผมไอ้ยังเหลือเหลืออยู่เหลืออยู่แบรนด์เงี้ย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 แล้วแต่บึ้มก็
เหลือผมไหม
เขาเรียกว่า เออมีอ่ามีไม้ต่ออุ้ย
สวยครับ
แย่แล้ว แล้ว mage มันอยู่ตรงนี้ อืมผมรับเองผมรับเองโจ๊กเกอร์ลาก่อนนะเฮ้
เพื่อ
ฮันแน่ ฮันแน่เฮ้ยเหมือนมันรู้มันไม่เดินมันไม่เดินแล้ว
ได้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 
เอาวะ นี่ สอง ลาก่อนไอ้ carry อ่าโอ้ยโอ้โหไม่ถึงมือโอ้
ตาย
my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะใจ เขาเรียกว่าเบรกเบรกเบรก
เบรก
เอาแล้วเอ้ย carry carry ต้องแป้นอีสปอร์ตแล้วไหมอ่ะโดนขนาดเนี้ยต้องพิมพ์เลย
แล้วผมรอหลังป้อมอีก
ต้องพิมพ์เลย
ผมรอหลังป้อมอีก
เอาหลังป้อมอีกโอ้โหโอเคโอ้แต่ว่า ulti ผมอีกเกือบนาทีหนึ่งอะ
ไม่เป็นไรผมโซโล่ได้แล้วผมของครบแล้วของครบในการโซโล่
อ๋อของครบในการโซโล่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง มีแน่นอนตัวนั้นไปหาแน่นอนบึ้มโซโล่อ้าวเฮือ
ดีครับ
โอ้ยถ้าสมมุติว่าเอาจริงๆนะถ้าผมเป็นเอลสุอะแล้วผมเล่น carry ฝั่งตรงข้ามแล้วเจอคุณแบทแมนผมผมลองแล้วอะผม พิมพ์แป้นตั้งแต่ตัวแรกแล้ว เอาสวยได้ mage มาแล้ว mage กับ carry คือ key หลักเอาว่ะเอลสุ สี่สี่ตัวแล้วนะ สี่ตัวแล้วใจเย็นๆเอ้ยมันพิมพ์มันพิมพ์
ผมผมทำ มาแล้ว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 
มันพิมพ์มาแล้วมันพิมพ์มาแล้ว เอาเลยเอาว่ะ ทูเลนแบกขนาดนี้แล้ว เอาละเหลือ carry เฮ้ยรอผมด้วย
แย่แล้วแย่แล้วผมกลับไป
ผมมาแล้วผมมาแล้วแงนคุณแบทแมนพร้อมซ้อนหรือเปล่าคุณแบทแมนพร้อมซ้อนไหมเอาชิบหายแล้วเหลือผมคนเดียวแต่ไม่เป็นไรผมว่าผมผมได้อยู่ผมน่าจะได้อยู่บึ้มมาเออ
อ่ะซุยรวยซุยรวย ซุยรวยโอ้โหป่าเขาตามผม
เขา เขาเรียกไม้ต่อเขาเรียกไม้ต่อ ไอ้ทูเลนมันพิมพ์มาแล้วนะเหลือ carry คนนึง carry ต้องพิมพ์แล้วแหละจริงๆเอ้ยคุณเลมอนคุณจะใจแข็งอยู่อย่างนั้นได้ยังไง
อืม
อย่างนี้ผมแป้นในมือผมสั่นเดี๋ยวคุณทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยคุณ carry หรือผมต้องแบบพิมพ์สะกิดวะฮัลโหล carry ว่าไงวะซับ <laughs> เดี๋ยวนะเฮ้ย carry เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวแคลรี่เขาไม่ออกมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย mage กับ carry ตุยคนละห้าแล้วเอาว่ะเดี๋ยวนะ combo นี้เอาหนึ่งอีกยี่สิบวิ ลาก่อนเฮ้ยแข็ง
โอ้โหเขามีแข็ง
สี่วิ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  เอาทูเลน
นาคอสยังไง
ผมไปแล้วแงนแงนแงนเราผมเข้าเราผมเข้าสามสองหนึ่งลาโลกไอ้น้องอื้อหือเออมูเหมียวแอร์ไลน์นำไปพิบัติมาส่งถึงที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว help help me please โอเค
สวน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 
อ๋อยัง ยังจะสวนโอ้
สวน
โหแม่ง โคตรเดือด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายการบินมูเหมียวแอร์ไลน์พาคุณไปตายได้ทั้งลำ
สวยสวยเพื่อนสวย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อ
เอ้ยโอ้โหแม่ง อะไรโอ้โหแล้วผมไม่มี ulti พอดีถ้ามี ulti เมื่อกี้น่าจะซ้อนได้เดี๋ยวนะทูเลนกี่ตัวแล้ว
นี่
<laughs> ทูเลนหกแล้วเหรอ
โห ผมว่าเอาเอาคนเอาคนละโหลไหม
โดนโดน เอาคนละโหลเหรอเอ้ย
เมด เมดสิบสองแครี่สิบสอง
เอาดิ โอ้ยปกสวยๆเลยคนละโหลเนี่ย
อืม
สอง หนึ่ง
<laughs> Yeah, boy.
ลาก่อนทูเลนของพี่ มึงตาย มึงตายกู บึ้มมาเฮ้ยกลับกลับคุณแบทแมนฮัลโหลมีฮัลโหลเฮลอ้าวอ้าวโอเคลาก่อน
บ๊ายบาย
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
สลับชีพเพื่อชาติเอ้าไอ้เหี้ย เมื่อกี้บอกว่า อ๋อเมื่อกี้เอลสูอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยมายืนมองหน้าเออเอลสูตื่น
นี่ไง
โอ้ยสวยครับผม
เออ
สวยสวยสวย เอลสูต้องพิมพ์แล้วเอลสูต้องพิมพ์แล้วนะเพื่อหนึ่งพันของคุณแบทแมน
<laughs>
โอ้โหทีมเราคิวไปยี่สิบแปดแล้วเหรอ
ใช่
เอาอยู่ห้าสิบห้าสิบต้องมา
ตาย
โอ้ยหาย อะไรวะเนี่ยอีกกี่วิแมนติครับผมเดี๋ยวเราเข้า
สิบเก้าวิ
สิบเก้าวิเลยใช่ไหมโอเค
สิบเก้าวิมี
เป็นผมผมก็ลองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรอผมด้วยรอผมด้วยเอาหมาแล้วยุบยับยุบยับโอ้ยโอ้โหไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยใครพิมพ์ใครพิมพ์เราจะบูบีอาญาไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีแบบว่าการทักทาย
เขามีน้ำโหกันแล้ว เขามีน้ำโหกันแล้ว
ฮะเนี่ยเฮ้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 ย
เอ้ย
แป๊บหนึ่งห้าวิห้าวิ เอาใครเอาใครล็อกเป้าล็อกเป้า คุณคุณแบทแมนเห็นด้านบนไหมครับ
มา
เดี๋ยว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  โอ้โห
มีคนพีชีพ
โอ้โหอันนี้จอดโยนอันนี้จอดโยนเฮ้ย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 
อืม
เอาแล้วเด็กต้าเขาร้องแล้ว เดี๋ยวนะเอ้ยมันมันตุยคนละสิบกับเก้าตัวแล้วเอาว่ะขอสิบสองโหลโหล
ตุเรนอีกสอง
เฮ้ยทำไมเอลสูเขาใจแข็งจังวะเอลสูไม่เช็คเฮ้ยฮัลโหลไม่เช็คแป้นพิมพ์ก็ได้ <laughs> หรือว่ามันแบบว่าไม่สนโลกแล้วปิดหูฟัง
ผมว่าปิดใช่ปิดทุกอย่าง
ปิดทุกอย่างยังไงฝั่งนั้นก็แบบว่าพิมพ์มาทักทายอยู่ ถือว่า mission success
ทีมสองตัวเจ้าทุเรนสักสิบห้าตัว
โอ้โหสิบห้าตัวเลยเหรอเอ้ยผมด้วยตัวเล่นอยู่ไหนผมเอาด้วยเอสโกแมนเงี้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต่อไม่ต่อพร้อมซ้อนพร้อมซ้อน พร้อมซ้อนพร้อมซ้อนบึ้มเออสวย ยังเหลืออะไร
อืม
เหลือเอลสูเหลือเอลสูเฮ้ยเอลสูมันมันจิตใจมันแน่วแน่ว่ะ
เขาไม่ออกมาแล้วเขาไม่ออกมาแล้วเขายืนหลังป้อมเลย
นี่คุณแบทแมนคิวไปสิบเอ็ดตัวแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันตายคนละสิบจริงจัง
<laughs>
เพื่อนจะเล่นกับเราหรือเปล่าแล้วเราบอกก่อนเดี๋ยวทรมานทรมานเออสามป้อมสามป้อมอีสปอร์ตกลับมาก้อนกลับมาก้อนเฮ้ยงาน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
คุณแบทแมนพร้อมหรือไม่เฮ้ยโอ้โหไปไม่รอเลยโอ้โหไม่ส่งให้ให้ซุ้มให้เสียง
บึ้ม ผมรออยู่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันกดอันติทันเลยวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อ่ะซวยรวยซวยรวย
โอ้ my god แล้วงี้ใครซวยผมหายผมน่าจะหายตามแบบ เธอก็หลายรอบเกิน
เขาตายไปโหลนึงแล้ว
มาปล่อยเกิน เออว่าทุเรนตายไปโหลหนึ่งแล้ว เฮ้ย คุณคุณเลมอนเนี่ยคุณเลมอนจะไม่พูดอะไรจริงๆเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะ
<giggles>
มันนะครับปาดหน้าเค้ก <laughs> ไม่ไม่รู้ความหมายหรอกครับไปก่อนคุณแบทแมนคุณแบทแมนเห็นเห็นเป้าหมาย เห็นเป้าหมายไหม เอามานี่เอาเอาหน่อย
แล้วโอ้โหแถบเขาเต็มเลย
ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยล็อกเอลสูมันนี่แหละมา เงี้ยหนีไม่ทันหรอกมันหนีไม่ทันหรอก ปื้มมาเออสวย <laughs> นี่มันคอมโบนรกเขาเรียกว่าแผงหลังต้องล่องต้องร่ำให้
เอลสูเหลือหนึ่งตัวครบโหล
<laughs> จริงจังนะเนี่ย
แต่ทีมเขาจะโหลกันทุกคนแล้วนะเนี่ย
Yeah, boy.
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยหมอนี่มันรำยับยับโอเคครับสวยเฮ้ยเดี๋ยวนะทีมเรามันคิวมันบ้าอย่างบ้าคลั่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามันจะห้าสิบตัวจริงๆอ่ะ <laughs> ขอห้าสิบขอห้าสิบขอ ห้าสิบเดี๋ยวอย่าเพิ่งจองอย่าเพิ่งจอบได้ไหมขอห้าสิบก่อนสี่สิบเจ็ดแล้วคนสี่สิบเจ็ดแล้วอย่าอย่านะคอนอย่าโอ้โหแกแกมันนางร้าย
อย่าถอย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 
แกมันนางร้ายอย่า
Yeah, boy.
ขอห้าสิบหน่อย อีกสามตัว
ถอย
อีกสามตัวสกอร์สวยๆไอ้เชี่ย
ไป โอ้โห ทีมเขาไม่ได้เล่นเลย
โอเคโอเคผมขอบคุณมากๆคุณเอ่อคุณแกล็กเฮ้ยไม่ใช่คุณแกล็กนี่โอ้โหชินคือแบบว่าเล่นกับคุณเขาเขาไม่ได้เป็นแค่นี้ไงเขาไม่ได้เป็นแค่แบทแมนใช่ไหมเป็นทั้งแก๊กเม็ดส้มด้วยอันดับหนึ่งเหมือนกันแล้วขอบคุณมากๆที่เข้ามาเล่นโคตรมันเลยดูดิ
ครับ ใช่ นี่ ต้องเรียกผม
เมดกับแครี่มันตายไปคนละโหลแม่เจ้า โอเคผมถือว่าวันนี้ภารกิจ success นะครับอ่ามีมีฝากช่องทางการติดต่อหรือติดตามอะไรไหมครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแปะไว้ตรงตรงนี้ ตรงนี้
ตามชื่อผมเลยครับฝันร้ายเมดแครี่
อ๋อโอเคเป็น TikTok นะครับผมนี่เขามีเขียนไว้หน้าโปรไฟล์ด้วยตรงลายเซ็นเนี่ย เป็น TikTok ฟันไลท์เมดแครี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมเล่นเก่งมากๆขอบคุณวันนี้ที่เข้ามาเล่นด้วยกันเด้อ บ๊ายบาย
ครับผม
Have a good day ครับผมเจอกันครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ